ความสำเร็จของการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับบนเครื่องมือการค้นหา SEO SEO มี 6 ข้อหลักดังนี้ข้อ 1 คำหลักที่เกี่ยวข้องข้อ 2 เนื้อหาคุณภาพสูง ข้อ 3 ลิงก์ย้อนกลับข้อ 4 โครงสร้างเว็บไซต์ข้อ 5 SEO ทางเทคนิคข้อ 6 การตรวจสอบ และเพิ่มประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอ ความสำเร็จของการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับบนเครื่องมือการค้นหา SEO เป็นผลจากการรวมกันของปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเปิดเผยเว็บไซต์ และการจัดอันดับในหน้าผลลัพธ์ของเครื่องมือค้นหา SERPs ยิ่งเว็บไซต์ปรากฏบน SERPs มากเท่าใด ก็ยิ่งมีโอกาสที่ผู้ใช้จะเข้าชมมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งอาจนำไปสู่การเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ยอดขายที่สูงขึ้น และการมีส่วนร่วมขององค์ลูกค้าที่ดีขึ้นข้อ 1 คำหลักที่เกี่ยวข้อง การใช้คำหลักที่เกี่ยวข้องในเนื้อหาเว็บไซต์ และเมตาแท็กสามารถช่วยให้เครื่องมือค้นหาเข้าใจว่าเว็บไซต์นั้นเกี่ยวกับอะไรด้วยการรวมคำหลักเหล่านี้ในตำแหน่งเชิงกลยุทธ์เช่นพาดหัวข่าว และเนื้อความธุรกิจสามารถปรับปรุงการมองเห็นเว็บไซต์ของตนบนข้อ 2 เนื้อหาคุณภาพสูง เว็บไซต์ที่มีเนื้อหาที่เขียนดีให้ข้อมูล และมีประโยชน์มีแนวโน้มที่จะได้รับการจัดอันดับสูงกว่าในมากกว่าเว็บไซต์ที่ไม่มีเนื้อหาคุณภาพสูง ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่อง SEO เท่านั้นแต่ยังให้คุณค่าแก่ผู้เข้าชม และพวกเขาจะอยู่ในเว็บไซต์ได้นานขึ้นข้อ 3 ลิงก์ย้อนกลับ ลิงก์ย้อนกลับหรือลิงก์จากเว็บไซต์อื่น ไปยังเว็บไซต์ของธุรกิจ ข้อ 4 โครงสร้างเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่มีโครงสร้างดีมีลำดับชั้น ที่ชัดเจนนำทางได้ง่าย และการออกแบบที่ตอบสนองก็สามารถช่วยให้ SEO ประสบความสำเร็จได้เช่นกันโครงสร้างเว็บไซต์ที่ดีช่วยให้เครื่องมือค้นหารวบรวมข้อมูลและจัดทำดัชนีหน้าเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้น ข้อ 5 SEO ทางเทคนิค SEO ทางเทคนิค รวมถึงแง่มุมต่างๆ เช่น ความเร็วของเพจ ความเป็นมิตรกับมือถือ และความปลอดภัยของเว็บไซต์ ลักษณะเหล่านี้มีความสำคัญมากขึ้น เรื่อยๆสำหรับประสบการณ์ของผู้ใช้ และ Search Engine ก็นำสิ่งเหล่านี้มาพิจารณาสำหรับอัลกอริทึมการจัดอันดับข้อ 6 การตรวจสอบ และเพิ่มประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอ SEO เป็นกระบวนการต่อเนื่อง ดังนั้นการตรวจสอบและปรับแต่งเว็บไซต์อย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเครื่องมือค้นหาอัลกอริทึมของเครื่องมือค้นหามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องติดตามเทคนิคล่าสุด และแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดอยู่เสมอความสำเร็จของ SEO ไม่ใช่ความสำเร็จเพียงครั้งเดียว แต่ต้องใช้เวลาและความพยายามในการทำให้สำเร็จ แต่ด้วยการทำความเข้าใจพื้นฐาน และติดตามแนวโน้มล่าสุด และแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดอยู่เสมอ About us WP Web D D โทร 0959298254 อีเมล ceowpwebdd.com WPWebD รับทำเว็บไซต์ รับทำการตลาดออนไลน์ รับทำ SEO และโฆษณา Google Facebook